สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ ครับวันนี้เราก็มีบอนใบหอกนะครับ สวยๆมาแบ่งปันนะครับผมนะครับ มีแต่ไซส์แม่พันธุ์นะครับ ผมแล้วก็จะเป็นไม้แยกหน่อนะครับ ก็ค่าจะส่งนะครับ ค่าจะส่งขออยู่ที่ สามสิบบาทนะครับ จัดโปรใหม่ นะครับสามสิบบาท สามสิบบาทสำหรับท่านที่โอนนะครับ ถ้าเกิดท่านใดปลายทางก็ห้าสิบบาทนะครับ จัดโปรแบบนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่า สามต้น ส่งฟรี พ่อค้าสีจะเซหน่อย นะ <laughs> ครับ ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่อุดหนุนนะครับ คลิปที่ผ่านมานะครับ ครับ อันนี้เรามา ดูแบ่งบอนใบหอกกันนะครับ ใบหอกกับใบไผ่ครับ <coughs> แล้วก็มี ไม้เหลืองบ้างนะครับอย่างมิโดรินะครับ ผมที่จะเตรียมมาให้นะครับ เป็นไม้แยกหน่อนะครับ เดี๋ยวดูบอนใบไผ่นะครับ ผมไผ่แดงขอบทองนะครับ ผมนะครับ บางใบก็มีสะโพกนิดนะครับ ผมนะครับอย่าไปตกใจนะครับ ผม อันนี้ไม้อายุ หลายเดือนจัดแล้วครับ เป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับ ผมนะครับ ทรงใบจะ เป็นเอ่อ หยักๆนะครับ ผมนะครับ เอ่อก็จะเป็นใบที่มีอายุแล้วว่างั้น แต่นี้ใบใหม่ล่าสุดนะครับนะฮะจะเป็นแบบนี้นะครับ นะฮะ เป็นออกเปลวเพลิงทองทองนะครับ ผมสวยเก๋ไปอีกแบบนะครับสองร้อยบาทนะครับ ผมกระถางนี้นะเอาไปเลี้ยง เข้าสวนนะครับ ประดับไว้นะครับ ผมนะครับ บอนใบไผ่สะโพกนะครับ ผมนะฮะ ต่อมานี่มีชื่อนะครับ ผมนะครับ เป็นแก่งหางแมวนะครับ กระถางนี้ขออยู่ที่ ร้อยห้าสิบนะครับ ผมนะครับ ก็ งานหัวครับผม เพราะว่าพ่อค้า เอฟ เอฟ ไม้แบบห่อตุ้มนะฮะแล้วก็เลี้ยงไว้ ก็ ก็ เอฟ มาเกือบสองร้อยนะครับผมไม่เลยรวมค่าส่งนะครับ แต่พ่อค้าแบ่งปันให้นะครับ ผมงานหัวนะครับ แก่งหางแมวใครยังไม่มีนะครับ บอนใบหอกนะครับ ผมนะครับ บอนใบหอกแก่งหางแมวนะครับ แบ่งอยู่ที่กระถางนี้นะครับ เอ่อร้อยแปดสิบบาทนะครับ ผมร้อยแปดสิบบาทงานหัวนะครับนะฮะ <coughs> กระถางนี้ก็เป็น แก่งหางแมวเหมือนกันนะฮะ ก็ออกหน่อแล้วนะครับ ผมหน่อหน่อกับหน่อ หน่อแม่กับหน่อหน่อลูกนะครับ ผม สูสีกันแล้วนะครับ ผมนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะครับ ผมสองร้อยห้าสิบนะครับ แก่งหางแมวนะครับ ผมนะครับ ต่อมาก็ไม้สะโพกนะครับ ผมเป็นสะโพกทรงลูกออสนะครับ ผมถ้าเรียกฮวกคุณลูกค้าอาจจะไม่เข้าใจแล้ว ตอนนี้กำลัง ค่านิยม ทรงฮวกนะครับ ผมกำลังมาแรงเลยนะครับ ผมกระถางนี้นะฮะงานหัวงานหัวลูกค้า ปล่อยให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะครับ ผมต่อมาก็เป็นไม้ด่างนะครับ ผมไม้ด่างที่รอการตั้งชื่อนะครับ ผมนะฮะ นะเอาออก เอาออกมานะครับนะ ออกมาโชว์แต่เราแต่ทางสวนจะปล่อยหน่อนะครับ ต้นนี้มีหน่อนะครับ แต่ครั้นี้ผมจะทำแม่นะฮะเดี๋ยวเลี้ยงให้หัวแก่กว่านี้สักหน่อย แล้วก็จะทำนะครับ เดี๋ยวแบ่งหน่อเขานะครับ ผมนะครับ เป็นไม้ที่มีหูนะลูกค้า เป็นไม้ที่มีหูนะครับ ผมยอมรับว่าใบหอก พันนี้นะครับผมหูโคตรสวยครับผม หูสวยมากๆเลยนะครับผมนะฮะใครที่ชื่นชอบไม้ที่มีหูนะครับผมใบหอก สวยมากเลยและเป็นไม้ด่างนะครับผมนะครับ กระถางนี้เป็นหน่อของต้นนี้นะครับผมเป็นหน่อของต้นนี้นะฮะ ก็ มีมาแล้วนะครับผมนะครับหูนะฮะ นะครับหู บางคนก็ไม่ค่อยชอบมีหูนะลูกค้าแต่บางคนก็ชอบชอบโดยเฉพาะผมถ้าไม้มีหูแล้วนะกระถางนี้ขอร้อยห้าสิบบาทนะครับผมร้อยห้าสิบบาทนะฮะไม้ยังรอการตั้งชื่ออยู่นะครับผมเป็นบอนป้ายนะครับนะฮะ ต่อมาก็เป็นเอ่อผมค่อยๆไล่นะครับจัดเตรียมมาให้นะบอนใบหอกไซส์ไซส์งานหัวแม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยครับผมคือเคยอยู่กระถางแปดมาแล้วนะครับผมนะครับแล้วก็พ่อค้าจะแบ่งก็ ขออนุญาตแบ่งที่กระถางหกนะครับเตรียมไว้อาทิตย์กว่าแล้วนะครับผมนะครับใบหอกชุดนี้นะครับ ก็ออกมาจัดเรียงรายไว้นะฮะให้ดูนะครับผมกระถางนี้นะครับเป็น นะครับสอนรักนะครับผมสอนรักนะครับ สอนรักนะครับ สอนรักเป็นบอนป้ายป้ายนิดๆนะครับผมป้ายนิดๆแล้วก็จะทรงแบบ ชูชันแบบนะก้านแข็งนะครับผมนะครับก้านแข็งนะครับผมนะฮะดูนะฮะเป็นไม้กัดสีว่างั้นเถอะนะครับผมสอนรักนะครับผมนะครับ ดูนะครับผมนะครับ ปลายทาง ห้าสิบบาทนะครับผมถ้าเกิดใครโอนขอสามสิบบาทนะครับจากห้าสิบบาทนะครับผมสอนรักสองร้อยห้าสิบนะครับผมกำลังสวยนะครับผมหรือถ้าไม่ไหวนะครับผมไม่ไหวนะครับสองร้อยห้าสิบฟอร์มแบบนี้ไม่ไม่ไหวนะฮะผมมีแบ่งแบ่งหน่อนะครับนะครับหน่อหน่อของสอนรักนะครับห้าสิบบาทเอ้ห้าสิบบาทนะครับผมห้าสิบบาทนะครับเป็นหน่อของต้นนี้นะครับผมนะฮะอันนี้ อันนี้เป็น สอนรามครับผมสอนรามครับผมไม้น่าจะเป็นฝักเดียวกันหรือเปล่าแต่ไม่แน่ใจนะครับนะครับ นะกระถางนี้นะครับผมเป็นไม้กัดสีนะครับผมนะครับ เอ่อก้านแข็งเหมือนกันนะครับผม สอนรามก็ก้านแข็งเหมือนกันนะฮะเป็นไม้กัดสีนะครับผมนะครับกระถางนี้ก็สองร้อยห้าสิบแล้วแต่คนชื่นชอบนะครับผมนะครับต่อมาเป็นไม้กัดสีนะครับผมกัดสีแล้ว ต้นแม่ที่ผมผ่าจะเป็นบอน อายุพออายุได้นะครับหกเดือนขึ้นเขาจะเริ่มเริ่มป้ายกระดูกนะฮะ เป็นไม้ใบหอกนะครับผมนะฮะอันนี้ อันนี้น่าจะไม่แผง อันนี้น่าจะแผงนะครับผมจะแผงแบบนี้นะครับผมนะครับกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับใบหอกแบบนี้นะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะหรือจะชื่นชอบแบบทรงแบบแผงแต่แผงจะกระดูกดำนะครับผมกระดูกจะขึ้นมาเรื่อยดำขึ้นมาเรื่อยแล้วฮะแล้วจะมีแดงตัดนะครับแดงตัดดุๆนะครับผมนะครับกระถางละร้อยห้าสิบบาทนะครับผมกระถางละร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับต่อมาก็เป็นไม้ ไม้ด่างกัดสีนะครับผมไม้ด่างกัดสีเอ่อแล้วก็เป็นบอนป้ายนะครับผมนะครับอันนี้เป็นงานหน่อนะลูกค้าเป็นงานหน่อหน่อออกจากต้นนี้นะครับผมออกจากต้นนี้นะครับผมนะครับ ก็ถ้าเลี้ยงนอกตู้จะกระจะเตี้ยนะครับผมแต่ถ้าเกิดในตู้ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมและความสูงเขานะครับผมนะครับ ก็นะฮะเดี๋ยวแบ่งหน่อนี้นะครับผมหน่อใหญ่ด้วยนะครับผมนะฮะหัวเยอะเขาเรียกเนื้อหัวเยอะนะครับผมหน่อนี้นะครับขออยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม เป็นไม้เอ่อ เป็นลูกสยามนฤมิตนะครับผมนะฮะกับวันเสาร์นะครับผม ก็ไม่รู้จะหนักก้านจะแข็งนะครับผมก็จะหนักไปทางวันเสาร์นะฮะแต่ก็ ออกป้ายนะฮะผมแต่ป้ายอ่ะป้ายไม่ค่อย ไม่ค่อยเห็นนะฮะไม่ค่อยเห็นแต่ก็ต้องดูด้านหลังด้านหลังนี้จะเห็นเลยนะว่ามันมีความด่างนะครับผมนะฮะมีความด่างนะครับผมขอร้อยห้าสิบบาทนะฮะหน่อนี้นะครับผมนะครับต่อมาก็เป็นไม้ไม้เมล็ดนะครับผมเป็นไม้เมล็ดของศิลาหุ้มทองนะครับผมนะครับเป็นบอนด่างนะครับผมนะครับ ก็ ตัวแม่อุ้มฝักผมไม่รู้นะแต่ศิลาหุ้มทองอยู่ด้วยนะครับผมนะครับกระถางนี้ขออยู่ที่เก้าสิบบาทนะครับผมเก้าสิบบาทน้องไซส์ใหญ่เลยนะครับกระถางหกนะฮะ ต่อมากระถางนี้นะครับเป็นแดงใบเล่นะครับผมแดงใบเล่หลอดใหม่เปิดมาเกือบครึ่งนึงเลยครับผมนะครับกระถางนี้ขออยู่ที่หกสิบบาทนะครับแดงใบเล่นะครับผม ต่อมาเป็นสัตตะบงกฎนะครับผมสัตตะบงกฎกระถางนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นไม้ที่หายากนะครับตอนนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ณเมืองนนท์นะครับผมสัตตะบงกฎเม็ดจะ คนละแบบนะครับผมแล้วก็จะเป็น พื้นดำเงาเงานะครับผมสัตตะบงกฎนะครับ ก็ราคาจะสูงกว่าณเมืองนนท์นะครับกระถางนี้ผมปขอปล่อยนะครับแม่พันธุ์กระถางนี้นะครับอยู่ที่ สองใบเนี้ยอยู่นอกตู้แต่สองใบเนี้ยเอามาเข้าตู้เอ้ยไม่ใช่ใบนี้มาเข้าตู้ไม้ถ้าเกิดอยู่ในตู้มันจะนะจะโตแบบทะลึ่งตึงตังเลยนะครับผมนะครับก็เอาไปเลี้ยงนอกตู้ได้นะครับผมนะครับสัตตบงกฎกระถางนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับต่อมาอันนี้เป็นหน่อนะครับผมหน่อหน่อกระถางนี้นะครับขออยู่ที่ ห้าสิบบาทนะครับกระถางนี้ก็ห้าสิบบาทนะครับผมเป็นหน่อทั้งคู่นะครับผมสัตตบงกฎนะครับผม กระถางนี้ไม่แน่ใจนะครับผมนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นไม้อะไรนะครับผมนะครับแต่ก็เป็นชิ้นผ่า กระถางนี้ขอห้าสิบบาทนะครับผม คือมัน อยู่คู่กับแดงใบเล่แต่คราวนี้เม็ดกลายเป็นว่าเม็ดจะเหมือนกับ เจ้าคุณนะครับผมนะครับออกไปทางเจ้าคุณนะครับผม ไม่ใช่เจ้าคุณทหารนะเป็นไม้ที่ชื่อว่าเจ้าคุณนะครับผมขอห้าสิบบาทนะครับกระถางสี่ ต่อมาก็เป็นงานหัวนะครับผมนะครับแล้วบอกก่อนนะฮะว่าผมตัดดอกออกไปนะฮะดอกดอกไม่สำเร็จนะฮะ อ่าพันนี้นะครับหัวใหญ่นะครับผมกระถางนี้นะครับผม นะฮะขออยู่ที่ กระถางแปดแล้วเนาะ ขอร้อยแปดสิบบาทนะครับผมขอร้อยแปดสิบบาทนะครับใบหอกกระถางนี้นะครับผมเป็นไม้ด่างนะครับผมไม้ด่างกัดสีนะครับผมใบหอกนะครับ ต่อมาก็เป็นเอ่อกระถางนี้เปิดมานี่ฮาร์ปเลยนะครับผมนะครับไม้ตอนนี้ค่านิยม แบบนี้นะครับผมนะครับ ของผมจะเป็นทศกัณฐ์หุ้มทองนะครับผมนะครับเพราะว่าเป็น แม่อุ้มฝักคือทศกัณฐ์อุ้มทศกัณฐ์นะครับกับศิลาหุ้มทองนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะแบบขึ้นกระถางหกแล้วนะครับผมขออนุญาตปล่อยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับทศกัณฐ์หุ้มทองนะครับตอนนี้นะฮะ กำลังเก่งเลยนะครับผมนะครับ <coughs> ต่อมาก็เป็นเจ้าจักรพรรดินะครับผมเจ้าจักรพรรดินะครับผมนะครับเจ้าจักรพรรดิ ขออยู่ที่ เจ็ดสิบบาทนะครับผมเจ็ดสิบบาทเนี่ยครับมิโดริใบใหม่นะครับผมนะครับมิโดริสไตล์เขาก็คือว่าใบเขาก็จะธรรมชาติเขาก็จะมีต้นไหนอะถ้าไม่มีอะใบบิดใบอันนั้นบ้างเนี่ยไม่ใช่มิโดริแน่นอนครับแสดงว่าเป็น ก็ก็เป็นแบบ ไม่ธรรมชาติถ้าธรรมชาติเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับผมมิโดริแยกหน่อนะครับกระถางนี้นะครับผมนะครับ เอาไปทำเลยนะครับผมขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมมิโดรินะครับผมไซส์ใหญ่ไซส์โตนะครับผม ต่อมากระถางนี้นะครับผมเป็นลูกของหนุมานนะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นลูกของหนุมานนะครับผมนะครับผสมกับบอนใบด่างแล้วก็จะเป็น ใบด่างใบหอกนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับผมนะครับไม้ไซส์ใหญ่นะไม่ใช่ไม้ที่สวนนะครับผมนะครับเป็นสวนของจังหวัดพิจิตรนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับ ทรงใบจะ เนาะ มีเสน่ห์นะครับผมและหลอดใหม่เนี่ยเหลืองทองมาเลยนะครับผมนะครับเหลืองทองปนมาเลยครับผมนะครับกระถางนี้ขออยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะครับผมไม้ไซส์ใหญ่เลยนะครับผมนะวันนี้ออนไซส์ใหญ่มาให้นะครับต่อมาก็เป็นลูกของ เป็นหนุมานนะหนุ จริงๆแล้วอะ เป็นฝักเดียวกับหนุมานตัวเก้านะครับผมนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นไม้กัดสีนะฮะกัดสีด่างๆนะครับผมนะครับแล้วจะมี เหลืองทองผสมนะฮะตอนที่อายุเขาได้นะครับอย่างใบนี้ก็เริ่มมาแล้วนะครับผมนะครับ <coughs> สองกระถางนี้นะครับผมขออยู่ที่กระถางละร้อยห้าเอ้ยสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเป็นลูกของหนุมานนะครับผมแต่ผมไม่ค่อยไม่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 อยากพูดเล่นแล้วครับผมนะครับว่าเป็นหนุมานตัวสิบเอ็ดนะครับแต่ก่อนผมก็เคยขายอยู่นะครับก็แต่จริงๆแล้วเป็นหนุมานแล้วก็เป็นเจ้าของเดียวกันนะครับ เจ้าของเดียวกับ หนุมานตัวเก้านะครับผมที่จดชื่อจดชื่อหรือยังก็ไม่รู้นะหนุมานตัวเก้าอันนี้นะครับผมก็ ฝักเดียวกันนะครับผมแต่จะเป็นไม้ด่างกัดสีนะครับผมนะครับ กระถางละเอาไปกระถางละสองร้อยบาทนะครับผมสองร้อยบาทนะครับไม้เป็นไม้ แยกหน่อทั้งคู่เลยนะครับผม ไม่รู้ว่าต้นไหน ต้นไหนเป็น เป็นต้นแม่แล้วกันนะครับผม นะฮะก็รับไปนะครับกระถางละสองร้อยนะครับผมก็ถือว่าถูกหวยไปถ้าเป็นต้นแม่ก็ผ่าหัวได้เลยถ้าเป็นหน่อหน่อก็หัวใหญ่เหมือนกันนะครับผมนะครับกระถางละสองร้อยบาทนะครับผม อ่าหนุมานนะครับผมนะครับใบหอก ต่อมาก็นี่เหมือนกันนะครับผมนะครับ <coughs> อันนี้จะแผงนะครับผมแผงแล้วมีสะโพกนะครับผมนะครับกระถางละสองร้อยห้าสิบนะครับผมเป็นลูกของหนุมานเหมือนกันนะครับผมนะครับ <coughs> ดูนะ โอ้และสะโพกคดซ้ายคดขวา ต้นนี้น่าเลี้ยงจริงๆนะครับผมนะฮะและที่สำคัญนะเป็นไม้ด่างกัดสีด้วยนะครับผม น่าจะผสมป้ายเลยนะครับผมนะครับ นะกระถางละสองร้อยห้าสิบนะครับผมกำลังเลี้ยงเลยนะครับผมนะครับไม่ต้องไม่ใช่ junior baby กันนะครับผมไม่ต้องไปลุ้นนะครับกำลังเปิดหน้ากัดสีเลยครับต่อมาก็ ต่อมาเป็นเทราปตีนะครับผมเทราปตีแผง พร้อมหน่อนะลูกค้าพร้อมหน่อกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเทราปตีคงจะแพ็คยากนะดูแต่ก็จะพยายามแพ็คให้นะครับผมนะครับเทราปตีแผงหายากนะครับผมผมก็มีเทราปตีแบบหน้าเดิมก็มีนะครับแต่หน้าแผงจะหายากครับผมเม็ดจะชมพูออกนะครับผมเริ่มมาแล้วนะครับผมนะครับกำลังหนุ่มกำลังแน่นเลยนะนะเทราปตีนะครับผมนะครับสวยนะสวยกว่าฮกหลงขาวนะเทราปตีแผงนะครับผมขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทพร้อมหน่อไปเลยนะครับผมนะครับต่อมาก็เป็นไม้กัดสีนะครับผมนะฮะใบจะยาวนะครับผมยาวเป็นศอก จริงๆครับ ผมเห็นต้นแม่ที่เขาผ่าต้นนี้แล้วนะครับผมนะครับ นะต้นแม่ที่เขาผ่าแม่เขานะครับผม นะฮะ ยาวเป็นศอกนะครับ และถ้าเลี้ยงนอกตู้ได้นะครับแนะนำเลยนะครับต้นนี้เป็นไม้ที่เลี้ยงนอกตู้ได้สบายสบายเลยนะครับผมนะครับ ทรงนี้นะเล่นกันอยู่ในกลุ่มนะครับผมกลุ่มบอลใบหอกนะโคตรแพงเลยนะครับผมนะครับ นะฮะกระถางนี้ยังไม่มีชื่อนะครับผมนะครับไม่ใช่ฮกหลงนะครับผม เม็ดลึกนะลูกค้าเม็ดลึกนะพ่อค้าพ่อค้าขอแนะนำนะครับผม อ่ะ ผมมาสามร้อยห้าสิบนะครับ ผมก็จะแบ่งให้สามร้อยห้าสิบนะครับผมกระถางนี้ก็ ไซส์เท่ากันนะครับผม นะหนุ่มแน่นเหมือนกันนะครับ กระถางนี้ก็ เอาไปสองร้อยแล้วครับผมกระถางนี้นะครับสองร้อยบาทนะครับผมนะครับ กระถางนี้ขอสามร้อยห้าสิบนะครับปลูกที่หลังนะแต่ตัวนี้เริ่มแซงจริงๆใบใบเขาก็มี มีอยู่สี่ห้าหกใบ แต่ผมอะเอาที่กัดสีแล้ว เข้าใจพ่อค้านะครับ นะฮะผมต้องการให้ลูกค้าที่ซื้อไปเลี้ยงนะฮะแล้วก็เลี้ยงปุ๊บเจอปั๊บนี่แบบหลงรักเขาเลยนะครับผมนะครับเม็ดสีนะใบยาวนะครับจริงๆน่าจะมีชื่อแล้วล่ะแต่ผมก็ได้มาเป็นเดือนแล้วเนาะตั้งอ่ะ นะครับแต่ก็แบ่งเท่านี้แหละแบ่งเท่าที่นะครับนะ <coughs> ต่อมากระถางนี้นะครับคือทองศิลานะครับผม ทองศิลานะครับผมนะครับ เป็นศิลาแผงเรานี่แหละครับผมนะครับแต่เขามีชื่อแล้วนะครับว่าทองศิลานะครับผมอันนี้เป็นงานหน่อนะครับแบ่งอยู่ที่เนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้น่าทำมากเลยนะครับผมแล้วก็กำลังเป็นหน่อด้วยนะครับเอาไปผ่าไล่มูลค่าอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะครับผมงานหน่อกระถางนี้นะครับ ทองศิลานะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นหน่อนะ หน่องานหน่องานหน่อลูกค้างานหน่อของต้นนี้นะครับผมนะครับแต่ต้นนี้ติดดอกนะครับผมนะครับอันนี้เป็นงานหน่อของเขา นะครับก่อนที่จะออกดอกผมผมเอาเอาหน่อเขาออกมานะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับผม เป็นไม้เมล็ดแล้วกันนะครับผมสบายใจนะครับผมไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไม่ใช่ทองนพคุณนะลูกค้า โอ้แต่ก็ยังก็แฝดกันเลย ดูที่ ต้นนี้เป็นต้นแบบที่ผมชอบมากเลย นะครับ กระถางนี้นะครับ ดารานพรัตน์แผงนะ นะฮะ กระถางนี้ขอสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมกระถางแปดนะครับ คือชอบอ่ะบางทีเราก็ไม่อยากปล่อยนะเราแบบเขายิ่งโตเขาก็ยิ่ง สวยสดงดงามนะครับผมใครที่ยังหลงไหลเหมือนผมนะครับดารานพรัตน์นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทกระถางแปดเอาไปเลยนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งหน้านะครับผม อีกหนึ่งหน้าเป็นตัวหน้าแบบ ดำนะครับผมพื้นดำ นะใครที่เลี้ยงจะรู้นะครับกระถางนี้ขอสองร้อยห้าสิบนะครับอาจจะมีราคานิดนึงนะครับผมแต่ก็เอาที่คนรักและคนชอบแล้วก็ยังไม่มีนะครับผมจัดหรือถ้ามีแล้วก็อยากได้เพิ่มราคามันพอได้เอาเลยครับผมนะฮะ ครับกระถางนี้นะครับผม กระถางนี้ก็เป็นไม้กัดสีนะครับผม เป็นลูกของเพชรจอมทองนะครับผมนะครับกับ กับหนุมานนะครับผมนะครับเพชรจอมทองกับหนุมานนะครับ กระถางนี้นะดูดูดูนะครับ คือ เขามีเหลืองเข้านะครับผมอันนี้หลอดใหม่ล่าสุดนะครับผม นะฮะ กระถางนี้ขอสองร้อยบาทนะครับผมนะครับ กระถางนี้ก็กระถางแปดแล้วนะครับขอสองร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับ คือ <coughs> เข้าใจพ่อค้านะครับผมว่า นี่เหลืองทองมาเลยนะฮะ อยู่ที่น้ำหนักเนาะ ขอสองร้อยขอสองร้อยห้าสิบกระถางแปดผมดันไป ไปอัพกระถางแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นไม้ ไม้โบราณนะครับผมนะครับไม้โบราณ นะฮะเป็นบอนใบหอกโบราณนะครับผมนะครับเริ่มกัดสีดุดันแล้วนะครับผมนะครับ นะฮะใบหอกโบราณนะครับผมนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นยักษ์ตัวไหนนะครับผมผมขายเป็นลูกไม้นะครับผมนะครับขายเป็นลูกไม้นะครับผมใบหอกลูกไม้นะครับกระถางหกนะครับผมน่าจะเป็นแบบ น้องกำลังโตเนาะ นี่ขนาดควบคุมโดยการเลี้ยงนอกตู้นะครับผม ถ้าเลี้ยงในตู้จะกัดสีไวกว่านี้นะฮะกระถางนี้ขอร้อยห้าสิบบาทนะครับสาวกบอล กระถางนี้นะครับผม เป็นบอลที่ ผม เอฟ มานะ เอฟ เอฟ งานงานหัวมาแล้วก็เลี้ยงนะครับผม เอฟ มาต้นละร้อยห้าสิบผมเห็นว่าคนที่ชื่นชอบใบหอกเนาะแล้วก็เป็นไม้กัดสีที่มีหูนะครับผมนะครับ แล้วก็จะก้านกระดูกเขียวแบบนี้นะครับผมนะครับ เขาบอกว่าจะกัดสีแบบสวยมากครับผมนะฮะอันนี้ก็ คือเราได้งานหัวมาเราก็ตัดเลยนะฮะคือห่อตุ้มมานะครับแล้วเราก็ปลูกนะฮะแล้วก็ขึ้นมาใหม่เล่นฟอร์มใหม่นะฮะอยู่กับผมมา เงินร้อยห้าสิบบาทอยู่กับผมมา มา มาสองเดือนแล้วเนาะ ขายขายร้อยเจ็ดสิบนะลูกค้า กระกระถางละร้อยเจ็ดสิบเป็นงานหัวนะครับผมนะครับเป็นไม้ที่มีหูอยู่แล้วนะครับผมหูสวยซะด้วยนะครับหูซ้ายขวาเลยครับผมนะครับ นะฮะกระถางละร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผมนะฮะเป็นไม้กัดสีใบหอกนะครับผมนะฮะต่อมาก็เป็นไม้ใบกลมบ้างนะครับผมไม้ใบกลมบ้างนะครับ นะกระถางนี้นะครับผมนะครับ ผมเอาไม้ใบกลมนะครับผมมาเลี้ยงนอกตู้สีอาจจะยังสีอาจจะไม่ค่อยสวยนะฮะแล้วจังหวะฝนมาแบบทุกวันทุกคืนเลยนะครับสี่วันติดแล้วที่บ้านเพชรบูรณ์นะครับผม ก็เลยว่าหน้าตาอาจจะดู ดูด่างน้อยลง นะฮะแต่น้องก็จะผมจะเอาน้องเตี้ยนะฮะให้น้องเตี้ยนะครับหลอดใหม่ขึ้นมาเนี่ยฮะเตี้ยเลยนะครับปกติแล้วก็จะสูงอยู่นะครับ แล้วผมก็พยายามเด็ดใบเก่าๆออกนะใบเก่าๆโคตรสวยเลยเพราะเขาอยู่ในตู้พอมาเลี้ยงนอกตู้เขาก็จะเป็นอย่างนี้นะขออยู่ที่กระถางละ เจ็ดสิบบาทนะครับผมเจ็ดสิบบาทเออ กระถางสี่ก็ยังเจ็ดสิบบาทแล้วนะผมก็เห็นอยู่ในกลุ่มแรเทียมไม้ใบกลมกัน เอาเท่านี้แหละนะ ครับผมดูดิฮะ กระถางนี้นะกระถางนี้ขออยู่ที่ อ่า เจ็ดสิบบาทแล้วกันนะครับ นี่ก็เจ็ดสิบบาทรับประกันเลยเนี่ยครับพอหลอดใหม่มาเริ่มเตี้ยนะครับผมเพราะว่าเราเลี้ยงนอกตู้นะครับผม แล้วพันธุ์นี้ที่ผมผ่าเป็นไม้ก้านแข็งครับผมเป็นไม้ก้านแข็งเลยนะฮะเป็นลูกของวันเสาร์นะครับผมนะครับส่วนใหญ่จะผสมกับวันเสาร์แล้วก็ผ่านะครับผมแต่มันก็เกือบสองปีแล้วนะ หมายถึงว่าต้นแม่เขานะครับผมที่อยู่กว่าจะได้เป็นกว่าจะได้มาผ่าแบ่งปันให้นะครับผมจนนิ่งนะครับผม กระถางละเจ็ดสิบบาทนะครับผมนะครับกระถางละเจ็ดสิบบาทผมว่าตัวนี้ไปเพราะว่าตัวนี้ด่างเขาเรียกว่าด่างในออกนอกนะฮะเอ้ยด่างนอกออกในเอ้ยตามนั้นแหละ พูดให้งงนะครับผมเผื่อลูกค้าจะเอฟ <laughs> นะกระถางละ เจ็ดสิบบาทนะครับผมไม้ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์แล้วนะครับถ้าเอาไปผ่าตอนนี้ก็น่าจะได้ประมาณแปดชิ้นนะครับผมนะครับจากที่ว่าความรู้สึกวัดดูนะครับ พูดเป็นโน่นอ่ะเป็นไม้ไซส์กระถางสี่สักหน่อยนะครับเดินมาพอดีเป็นไม้ที่ว่าเปิดม่วงนะครับผมเปิดหน้าม่วงอย่างนี้นะครับผม เป็นเขียวเปิดม่วงนะครับผมจะด่างในด่างนอกเป็นบอนใบหอกนะครับผมนะครับกระถางนี้ถ้าเลี้ยงให้โตนะครับผม ถ้าเลี้ยงให้โตปุ๊บก็จะได้ใส่กระถางหกนะครับ เอาไปเจ็ดสิบบาทนะครับผมเจ็ดสิบบาทไม้ม่วงนะครับผม เอาไม้ป้ายม่วงไม้ด่างม่วงนะครับผมนะฮะแต่พื้นเขียวนะลูกค้า ต่อมาก็เป็นลูกมณีล้อมเพชรนะครับผมลูกมณีล้อมเพชรฝนตกนะครับผมฝนตกแล้วผมเอาไว้นอกตู้นะครับ ผมก็จะเลี้ยงนอกตู้เลยฮะบอนใบหอกเพราะว่าธรรมชาติของบอนใบหอกอ่ะส่วนใหญ่ถ้าเข้าตู้เขาก็จะ สูงใหญ่นิดนึงนะครับอันนี้ถ้าเลี้ยงนอกตู้เขาก็ ก็จะคุมควบคุมความสูงนะครับผมความใหญ่ว่างั้นเนอะก็จะนั้นแต่ถ้าเกิดเขาเข้าตู้เขาจะไม่ค่อยเกะกะกันนะฮะ เขาจะ ประมาณนี้ร้อยห้าสิบนะครับผมเป็นงานหน่อนะครับลูกมณีล้อมเพชรนะครับ <coughs> อสูรโลกันนะครับผมอสูรโลกันเลอะน้ำหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแพ็คผมจะเช็ดทำความสะอาดให้นะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่อสูรโลกันกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นบอนใบหอกนะครับผมเดี๋ยวผมเช็ดให้นะลูกค้า เป็น เป็น เป็นคมเขี้ยวอสูรนะครับผมนะครับคมเขี้ยวอสูรนะฮะกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ เอ่อแปดสิบบาทนะครับผมแปดสิบบาทนะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็ เอาจริงๆนะฝักเดียวกันนะลูกค้า นะครับ แล้วหลอดใหม่มาดำปิดเลยนะครับ นะฮะกระถางนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมเป็นไม้กัดสีนะครับผมนะครับ อ่ะกระถางนี้นะครับผมเป็นเอ่อเลี้ยงไว้นานแล้วจะทำนะครับผมนะครับแล้วเผอิญว่าเดี๋ยวแบ่งนะครับผมมีอยู่ประมาณ ห้าหกต้นนะครับผมเป็นไม้ size size แบบ อันนี้อันนี้ไซส์ใหญ่สุดนะครับ เป็นหอกทองนะดาราทองนะครับผมเป็นหอกนะครับผมนะครับ นะกระถางนี้นะครับขออยู่ที่กระถางแปดนะครับผมลูกค้า แบ่งอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับตัวนี้ทำจำนวนได้แล้วครับผมนะครับกระดูกแบบนี้เลยนะลูกค้ากระดูกแบบนี้เลยนะ แล้วจริงๆแอบมีเม็ดสีนะครับผมนะครับ นะ ดูนะ ดูนะขอบแดงนะครับผมนะครับขอบแดงนี่แบบนะ นะครับกระถางนี้นะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับแพ็คส่งให้อย่างดีนะครับ ต่อมาเป็นเอ่อศิลาหุ้มทองนะครับไม้เมล็ดนะครับผม ศิลาหุ้มทองผลมาอีกแล้วครับผม อ่ะเดี๋ยวขอ เอาไม้เมล็ดนะกระถางนี้นะแบ่งอยู่ที่ แปดสิบบาทนะครับผมแปดสิบบาทนะศิลาหุ้มทองไม้เมล็ดนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นเอ่อ เขาเรียกว่า อะไรนะ ตัวด่างตัวป้ายเขานะครับผมไอ ชมพูพาน ชมพูพานคลองเมือง หน่อหรือเปล่าอ๋อหลอดใหม่ มาแล้ว ครับกระถางนี้ขออยู่ที่ หกสิบบาทนะครับชมพูพานคลองเมืองซะนี่นะครับ ครับก็วันนี้ก็ขอผลมาแล้วครับผมเดี๋ยวปล่อยแค่บอลใบหอกนะครับ ว่าจะ แบ่งเนาะ ครับผม ผมก็มีตัวใหม่มาอวดนะครับผมเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับผม ก็วางละเกะละขะเลยนะครับผมนะฮะ ครับเดี๋ยวมีแบบ ยี่สิบสี่นาทีนะขอเป็นยี่สิบห้านาทีนะครับผมนะครับ ครับ เดี๋ยวไล่ไล่ตบท้ายนะครับผมนะครับ ครับอันนี้ขอขอโอดหน่อยครับน้องเพิ่งมานะครับผมอยู่ในกระถางแปดนะครับผม เจ้าจันเพนนะครับผมไม้แลที่ติดหนึ่งในห้าของโลกเลยก็ว่าได้นะครับผมนะฮะอย่าว่าแต่ประเทศเลยครับผมราคาที่แบบ นะ โดนๆกันเลยนะครับคุณพระก้องธรณี เจ้าจันเพญแล้วก็แสงจันทร์อะไรนะครับประมาณนี้นะครับถือว่าราคายังอยู่ที่ดาวอังคารผมได้มานะครับเก็บหอมรอมริบที่จะซื้อนะครับผมนะครับเพื่อที่จะเอามา ก็แบ่งปันเนี่ยนะครับผมถ้าใครเอาก็แบ่งนะครับผมนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขายนะครับเกสรพรหมลินนะครับผมนะครับปิดท้ายรายการนะครับเกสรพรหมลินกระถางหกนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่ เอาแบ่งเท่ากับมานาบอลสีแล้วกันนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับผมนะครับเดี๋ยวจะ โดนต่อว่านะครับผมนะครับเขาขายกันเจ็ดร้อยนะผมก็ขายเจ็ดร้อยแล้วกันนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับผมเกสรพรหมลินนะครับผม ก็อันนี้เป็นออปติมัสนะครับผมนะครับออปติมัสเขาขายกันอยู่พันสามพันสี่นะครับผมนะครับ ก็ออปติมัสหน้านี้เป็นหน้าที่เทรนที่สุดเลยนะครับผมนะครับ จะออปติมัสจะมีอยู่ สามสี่หน้าแล้วนะลูกค้าอันนี้เป็นหน้าที่แพงที่สุดนะครับที่ผมเอามานะครับผมตอนนี้นะครับผมและที่ที่นิยมกันอยู่คือหน้าที่ว่าเขียวอ่อนๆเหลืองอย่างนี้นะครับผมแดงผสมนะครับ ส้มไม่มี หรือมีเพราะว่าทองเข้านะครับผมนะฮะอันนี้ก็ซับประสานนะครับผมนะครับ อันนี้ก็ซับประสานในไงใบใหม่กลางเต็มที่นะครับผมห้าร้อยห้าสิบนะครับผม นะครับอันนี้เป็นศิลาแผงนะครับผมศิลาแผงนะครับศิลาแผงก็ปล่อยอยู่ที่ เอ่อ เอาไปสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับนี่แบ่งเบาๆนะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสองกระถางนะครับศิลาแผง ต่อมาเนี่ยครับผมนะฮะอันนี้ตอนโตนะครับเอ่อ ไม่ ผมชอบลืมชื่อจริงๆนะครับแบ่งอยู่ที่กระถางนี้นะครับผมแบ่งอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับเป็นไงครับเงาจันทร์ของผมนะครับกระถางหกนะครับผมกระถางสี่ขายกันอยู่ห้าร้อยห้าสิบนะกระถางหกของผมนะครับเงาจันทร์นะครับผมนะฮะแบ่งอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมเป็นไงขึ้นราคาอีกนะครับก็วันนี้ทรงดีแล้วครับผมนะฮะ ก็เงาจันทร์นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมกระถางหกนะครับเงาจันทร์นะครับอันนี้ทองอีหลีนะครับผมทองอีหลีก็ร้อยห้าสิบนะครับผมอันนี้ขุนพันธ์นะครับผมขุนพันธ์สามร้อยห้าสิบนะครับผมมณีเมฆลาก็ ก็ เอาไปสองร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับ กาค่าพริกนะครับผมกาค่าพริก สองใบหนึ่งหลอดนะเดี๋ยวผมให้ผมให้ดูเลย หลอดใหม่ สองใบหนึ่งหลอดร้อยแปดสิบบาทเป็นไงราคาเนี่ยราคาไม้แรงของผมนะฮะ ซื้อมาร้อยห้าสิบก็ขายร้อยแปดสิบ อันนี้เป็นเอ่อ อะไรอะ อะไรเก้าเก้านะ นั่นแหละผมแบ่งอยู่ที่ สามร้อยแล้วกันนะครับผมนะครับปกเก้าเหรอ นะครับปกเก้า <laughs> น่าจะใช่ดาราลายไฟนะครับผมนะครับ ก็สามร้อยห้าสิบนะครับกระถางนี้นะครับผมนะฮะ ครับเลกาซี่แผงนะครับผมแผงเนี่ยของผมพื้นดำนะเลกาซี่เนี่ยของผมพื้นดำนะครับผมนะครับเป็นตัวแผงพื้นดำนะครับผมนะฮะใครยังไม่มีนะครับ แบ่งอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับร้อยห้าสิบบาทกระถางนี้นะครับผม ต่อมาเป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดกระถางนี้นะครับขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะครับหลอดใหม่เหลืองทองนะฮะ ครับวันนี้ก็ขอ กราบขอบคุณอย่างสูงนะอันนี้ศิลาหุ้มทองนะครับ หลอดใหม่มาแล้วครับผมนะเดี๋ยวได้ดูหลอดใหม่กันนะครับนะ ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับผมนะครับอ่ะผม กระถางนี้นะครับผมเจ้าจันนะเจ้าเจ้าจันเพนนะครับผมกระถางแปดแบ่งอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับผมแบ่งอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับผม นะครับนี่ก็ยังสวยเลยเทวาอภิรักษ์ครับผมนะเทวาอภิรักษ์นะครับผมเก้าร้อยห้าสิบนะครับผม เทวาอภิรักษ์เก้าร้อยห้าสิบนะครับผมนะครับเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเทวาอภิรักษ์นะครับผมครับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ